ไม่น่า
ข้าวเปียกซี่โครงแล้วก็ข้าวเปียกเส้นใส่ไข่ ใช่ไหมครับ
ก็ขอเพื่อน
ตอนนี้เราจะพากันไปซื้ออะไรคะ
ตอนนี้เราจะไปซื้อเมี่ยงคำแล้ว
โอเคค่ะ กุ้งน้อยเสียบนะคะ
เรามีกางเกงอนิเมะนะ
มีกางเกงผีตาโขนค่ะทุกคน
อะไรนะพีตาโคน
เดี๋ยวเราจะไปดู กุ้งเสียบไม้
น่าจะถูกที่แล้วนะเพราะว่ามีร้านนี้
โอเค
เขาบอกว่าร้านนี้อร่อย
โอเค อันนี้อร่อย โอเค
ไม้ละยี่สิบสามไม้ห้าสิบได้ค่ะ
มึงกินไหม
กิน เอาอะไรดีอ่ะ
แต่กี้กูอยากกินอะไรเนี่ย
เอาดิ
แล้วก็อยาก เอาเอาสามไม้ไหมมีน้ำจิ้มไหม
มันมีน้ำ
มีน้ำจิ้มไหมคะ เอาอะไร
เรากินอันนี้ มึงกินอันไหน
มีไม้หนึ่งค่ะแล้วก็อันนี้อันหนึ่งอันหนึ่งเอาอะไร
แล้วแต่เลือกเลย
กินอันนี้กิน เมี่ยงคำเท่าไหร่คะ
ยี่สิบบาทลูก
เอาถุงละยี่
เอาถุงละ
เอาถุงหนึ่ง
อันไหน
เอาสองไม้ครับ
แต่เดี๋ยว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 ค่อยชิมค่ะ เดี๋ยวจะชิมเลยค่ะ
ได้
ราดน้ำจิ้มเลยไหมคะ
ได้เลย เดี๋ยวกูโอนก่อน
มาค่ะทุกคนเราจะมาชิมกันเลย ชิมกันเลย นี่
เราจะชิมมา
ชิมเลยหนึ่งตัว
อร่อยมาก
อร่อยไหม
อร่อยมากเลยค่ะแบบมันจะแบบมันๆแล้วก็แบบหอมน้ำจิ้มค่ะ
มึงมันมีปลาร้าบองแล้วเหรอ
ไม่รู้
มึงไม่กินปลาร้าบอง
เอา
ไม่รู้
ไหน ไม่ไม่ใช่กินใบอันนี้มัน
โอเค
วันนี้คุณจะทานอะไรคะ
อันนี้เราจะมากินเมี่ยงคำแล้วค่ะ ครั้งแรกของเรา จะชิมเลย จะชิมเลย
โอเค เป็นยังไงคะ อร่อยไหม
เหมือนหมี่กะทิ
หรอ
อืม อร่อยค่ะ
อันนี้เราจะกินอะไรนะเมี่ยงคำค่ะ
อร่อยไหมคะบอกทุกคน
อร่อย นี่อะไรเหรอ
ลูกชุบคล้ายๆแบบ คล้ายๆแบบลูกตาล
ได้กินแต่อันแห้งๆเหรอ
เออ
ยังไม่เคยกิน ขี้เหล้าเอ้ยอะไรนะข้าวหมก
ข้าวหมากขี้เหล้า
ข้าวหมาก
ขี้เหล้าอหย่างละหนู
กินไหม
กินเลย
อืม
เยลลี่ยุทธเมืองสุรินทร์
อันนี้เมืองอะไร
อุ้ยเชียงอันนี้ทำไมสวยจังวะ
เมืองเรือ
หึ
อ่ะว้าว
นี่มึงจักรยาน
ถ้าจักรยานมันชอบแบบเนี้ย
เออเราเราเดินไปไหมเผื่อมีเช่านู่นมึงดูข้างหน้าสิ มึงจะถ่ายสักกี่ไฟ
อ๋ออ๋ออ๋อเราตัดสินตั้งแต่เราเดินเข้ามาแล้ว
โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะพาไป ดูจักรยานเผื่อเราจะขี่จักรยานนะคะทุกคน
โอเค ขี่ไหม
ขี่ค่ะ ขี่ตอนนี้เรากินข้าวเพิ่มนู่น ริมโขง
ไปเดี๋ยวเราไปดูริมโขงกัน
เดี๋ยวไปพาไปดูตรงริมโขงนะคะทุกคน จักรยานมาปั่นตรงนี้อ่ะ
ร้านอยู่ตรงนั้นอะ
เออ เราจะลัดไปนะคะ อากาศดีมาก ดูค่ะมี
ซื้อกระโปรงดีไหม
ซื้อจะซื้อกระโปรง
ขี่กันแล้วใส่กระโปรง พรุ่งนี้เดี๋ยวให้ดู finish look ว่าเราจะใส่แบบ
ใช่ไม่ใช่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่อยากกิน
อันนั้นมันข้าวปลูกงา
เราอยากกินข้าวปุกงานะ
โอเคเดี๋ยวเราจะไปตามหาข้าวปลูกงากันค่ะทุกคน
นี่
นี่ค่ะทุกคน
เดี๋ยวเราจะซื้อที่คาดผมด้วย
โอเคค่ะ นี่ค่ะทุกคนดู บรรยากาศ โฮมสเตย์หรือที่พักแบบเยอะมาก
อยากกินอันนั้นอ่ะมึง ชื่ออะไรวะ
ไปตามหาข้าวปลูกงากันค่ะทุกคน
จะเจอไหม อันนี้ของหวานนะ บัวลอย นี่ร้านบัวลอย
คนนี่คือ signature ของเชียงคานนะคะ นี่ signature สุเนตาอะไรเอ่ยอะไรใจอย่างนี้ไปหนึ่งสอง สาม เฮ้ยมึงทำแบบเผลอๆเมื่อกี้ดิหันข้างนิดนึงไม่หันข้าง ไปค่ะทุกคนตอนนี้เรากำลังเดินไปเรื่อยๆของถนนคนเดินนะคะ
เราจะหาข้าวปุ้นนะคะว่ามันจะมี
โอ้โหร้านนี้ร้านอะไรเอ่ย
เฝอ
ร้านอะไรเอ่ย
เฝอ
โอ้โหร้านสวยมากค่ะทุกคน ส่วนอีแป้งกลับบ้านค่ะ
feel เหมือนเวียดนามเฝอเวียดเวียดนาม
อันนี้เป็นไอติมนะคะทุกคน
มันหลวงพระบาง เอ้า มันหลวงพระบาง
เว้ยนี่สวยมาก ทุกคนมีแต่ห้องพักแบบสวยๆ ที่แบบเป็น feel โฮมสเตย์นะคะ
อืม ขายนี้
เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะเสียตังค์ไปกี่บาทเพื่อที่จะซื้อชุดใหม่ไปถ่ายรูปพรุ่งนี้นะคะทุกคน
อู้ร้านนี้
เชียงคานที่แปลว่าสวยจริงๆค่ะทุกคน ทุกคนข้างหน้าคืออะไรเอ่ย คือโรงอะไรเอ่ย โรงแรมอะไรเอ่ยคะอืม ทุกคนตรงนี้แบบเป็นซอยโรงแรมหมดเลย
โรงแรมแบบเยอะมากที่พักเยอะมากเลยค่ะ
อุ้ยทุกคนร้านนมหรือเปล่า
สองผัวเมียไม่ชอบ
มึงถ่ายแบบนี้ก็สวยดี เนี่ย
ถ่ายไปเลย ร้านเมื่อกี้รถแสงเยอะเกิน ร้านเมื่อกี้รถแสงเยอะเกินเลยไม่สวย มืดเกิน เสื้อแบบน่ารักมาก
ทุกคนกระโปรงก็มี
ซื้อไปให้ ถ้ามีสีทอง เหมือนเราอยู่นิดหน่อยนะ
กูเอาเสื้อนี้
มีกระโปรงกูก็ต้องซื้อกระโปรงด้วยซื้ออันนี้
เออ
ซื้ออันนี้
นี่ไงแบบที่เหมือนกูอ่ะ
ไม่หรอ
เออ
แบบนี้มันอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวเดินเข้าไปดูข้างในก่อน
หรือว่าเอาอันนี้ มันมันโอเคไหม มันโอเคอยู่ หนูว่าซื้อ หนูเอาหนูหนูเอา
ทุกคนตอนนี้เราได้ผ้า
โอเค เราได้ผ้า
โพกหัวนะคะ
เราลายนี้
ไปสั่ง ตอนนี้เราก็ได้จ่ายตังค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้ของมาเยอะมากค่ะ เป็นอะไรแปลกใหม่มากกับการที่แบบซื้อเสื้อผ้าอยู่ที่เที่ยวนะคะทุกคน ซึ่งเราก็ไม่เคยทำมาก่อน
ข้าวปูงานะคะ เพราะว่าหนูตามหามาจนสุด แล้วก็ตอนไปหนูไม่เห็น
ทุกคนคะเราเจอข้าวปลุกงานแล้วหลังจากที่เดินจนสุดนี่อยู่
เราจะได้กินแล้ว
ปิ้งปิ้งปิ้ง ทุกคน กิน กินไปเลยเพื่อมันถ่ายอยู่ เพราะว่าแบตมันจะเบิด
อ้าว ร้อน
ร้อนนะคะทุกคนระวังต้องเป่าก่อน วันนี้แต่งตัวแบบน่ารักมากเพราะว่าเมื่อคืนหมดไปเท่าไหร่คะ
เมื่อคืนนี้หมดไปกี่บาทนะ อันนั้นสองสองร้อยห้าสิบเสื้อเท่าไหร่
เสื้อเสื้อหนึ่งร้อย
เป็นสามร้อยห้าสิบ
ใช่ค่ะทุกคน
สามร้อยห้าสิบแล้วก็หมวกเท่าไหร่นะ
เจ็ดสิบบาท
ก็เป็นสี่ร้อยยี่สิบบาท finish look อันนี้เราก็สี่ร้อยยี่สิบบาทค่ะ
เลิศค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูฝั่ง แม่น้ำโขงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
โอละนอ หนาวลมที่แดนอีสาน สาวเชียงคานจากบ้านไปบ่มีแม้ข่าว สายันคำแลงแดดอ่อนแสงเฮาเคยหยอกเย้า สัญญาท่ามกลางลมหนาวว่าเจ้าบ่ลืมหนุ่มน้อยเชียงคาน ออกพรรษา
ไม่รู้ เราจะถามหาจักรย แต่ถ้าพักอยู่ที่พักอยู่โซนนี้เราจะมีจักรยานขี่ฟรีนะคะ เพราะว่าเขาจะมีจักรยานไว้ให้เราขี่ด้วย แต่ว่าวันนี้เราพักข้างนอกค่ะ เพราะว่าเรากลัวข้างในมันจะเต็มค่ะ ก็เลยไปพักข้างนอกกัน
เราเจออีแป้งห้อยอยู่ตรงนี้นะคะ
ตรงวัด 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 ตรง
ที่มันเป็นจักรยานอยู่ตรงนั้น
เหรอ เสือ เขาเป็นไร โอ้ย
เป็นตะกี้ดีอยู่ได้หรอหนู โอ้ยมา ไป
ชี้มึงออกหน้า
โอ้ยกูเหยียบสินเจ้าของ
ได้สิ โอเคเสือมาด้วย